วัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัวบูชชิ่งซึ่งตัวนี้พิเศษมากเพราะทำมาจากโพลียูรีเทนนะครับผมจะมีความแข็งนะฮะที่ดีกว่านะฮะแข็งมันจะดียังไงถ้าเกิดคุณยิ่งน้ำหนักเยอะแนะนำให้เลือกแบบแข็งๆไว้ก่อนแต่น้ำหนักน้อยเนี่ยเลือกอ่อนหน่อยก็ได้ซึ่งสามารถเลือกได้จากตารางนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูวิธีการถอดเปลี่ยนกันว่าทำยังไง เราจะมาวิธีการถอนกันนะครับเริ่มจากถอนน็อตออกมาก่อนเลยหมุนออกมาอย่างนี้ ถอดน็อตได้แล้วนะครับแหวนออกมาแหวนรองนะครับแล้วก็หยิบตัวโคนเก่าออกมานี่ถอด truck หยิบตัวบาเรลเก่าออกมาแล้วก็แหวนรองนะฮะอันนี้ไม่ต้องเอาออกมาก็ได้วางไว้ใส่ตัวบาเรลใหม่เข้าไปนะฮะแล้วก็ใส่ truck กลับที่เดิมแต่อย่างนี้อ้าวติดนี่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกมีเทคนิคง่ายๆครับยกขึ้นมา นี่ให้มันติดกันอย่างนี้แล้วใส่ลงไปพร้อมกันมันจะได้พอดีเฉยเลยนะฮะใส่ตัวโคนหมุนนิดหน่อยนะฮะใส่แหวนรองแล้วก็ปิดด้วยน็อตนะครับผม ง่ายดายสิ้นดี เรียบร้อย